รอดตายเพราะหมาที่เลี้ยงไว้ไม่คิดว่าจะตอบแทนได้อย่างได้อย่าง
อืม
น่ารักแล้วก็ประทับใจอย่างนี้นะฮะมีผู้นำคลิปมาเผยแพร่ใน TikTok นะครับแรงงานไทยในอิสราเอลตอนนี้เผชิญความเสี่ยงทุกวินาทีนะครับหลังยังไม่ได้เดินทางกลับไทยแต่ก็มีเรื่องที่ทำให้รู้สึกดีนะฮะหลังจากหมาที่เลี้ยงไว้ช่วยชีวิตหนุ่มแรงงานคนนี้นะครับจากการบุกโจมตีโดยระบุว่าขอบคุณนะที่เตือนกันเจ้าของคลิปเนี่ยโพสต์คลิปเจ้าไบรท์นะฮะซึ่งเป็นหมาที่เลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็กตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วตอนเห่าก็เมื่อเจอเรื่องแปลกๆนะฮะเวลาจะเห่าเห่าเนี่ยก็จะมีเรื่องแปลกๆเกิดมาข้อความเนี่ยก็บอกว่าถ้าคืนนั้นไม่ได้ยินเสียงของน้องผมคงตุยไปแล้วขอบคุณนะไบรท์ซึ่งเจ้าไบรท์ก็เห่าส่งเสียงเตือนในคืนนั้นนะครับทำให้ผู้โพสต์เนี่ยรอดจากความตายมาได้ขณะเดียวกันผู้โพสต์เนี่ยก็บอกว่าเตรียมเดินทางกลับไทยแล้วนะครับแล้วก็หวังว่าจะพาน้องกลับไปด้วยแต่ยังไม่สามารถทำได้เนื่องจากติดขัดปัญหาอยู่นะฮะผู้โพสต์ก็บอกว่าคุยกับนายจ้างแล้วนายจ้างจะให้ลูกชายมารับน้องไปอยู่ด้วยเหตุการณ์ปกติผมจะรับกลับมา
อืม